ขอให้ตามเสียงนี้ไปด้วยความรู้สึกผ่อนคลาย เสมือนว่าเสียงนี้เป็นเสียงของคุณนะคะ ฉันเป็นผู้สร้างชีวิตของตัวเอง และทุกสิ่งที่ฉันปรารถนาเป็นของฉันแล้ว ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดปาฏิหาริย์ ความสำเร็จ และโอกาสที่ไม่มีที่สิ้นสุด ฉันคู่ควรกับทุกสิ่งที่ฉันฝันถึงและได้รับมันอย่างง่ายดาย ฉันกำลังใช้ศักยภาพสูงสุดของตัวเอง และเนรมิตความยิ่งใหญ่ให้เกิดขึ้น ฉันรู้สึกขอบคุณกับความมั่งคั่งที่ไหลเข้ามาในชีวิตฉัน อย่างง่ายดาย ฉันส่งต่อพลังงานบวก และจักรวาลตอบสนองด้วยพรอันไร้ขีดจำกัด ฉันกำลังใช้ชีวิตในฝันของฉันแล้ว และฉันเฉลิมฉลองมันในตอนนี้ ฉันเปิดรับความรัก ความมั่งคั่ง และความสุข ในหนทางที่ไร้ขีดจำกัด ฉันสอดคล้องอย่างสมบูรณ์กับตัวตนที่สูงสุดของฉัน ฉันสอดคล้องกับความอุดมสมบูรณ์อันไม่มีที่สิ้นสุดของจักรวาล ฉันปล่อยวางทุกความต่อต้าน และเปิดรับความอุดมสมบูรณ์ให้ไหลเข้ามาอย่างเสรี ฉันเปี่ยมด้วยความมั่นใจ หยุดไม่ได้ และถูกลิขิตมาเพื่อความยิ่งใหญ่ ฉันเชื่อมโยงกับพลังศักดิ์สิทธิ์ และทุกสิ่งกำลังทำงานเพื่อฉัน ฉันกำลังก้าวสู่โลกที่ความปรารถนาของฉันได้รับการเติมเต็มแล้ว ฉันกำลังสั่นสะเทือน ที่คลื่นพลังงานแห่งความรัก ความสำเร็จ และความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัด ฉันรู้สึกขอบคุณ ฉันเปี่ยมด้วยพลัง ฉันกำลังเนรมิตความฝันของฉันในตอนนี้